สวัสดีนะครับเพื่อนๆ กับตา Odegaard RTG P19 ในช่วงเทศกาล Centurion Team 2 เทศกาลใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆ น่าจะเห็นกันแล้วนะว่าตัวท็อปที่มา 3 ตัวนี่ก็คืออูเซบิโอ เควินเดบรอยแล้วก็ไอทานาบอมมาติ นักเตะบัลลงดอร์หญิงคนล่าสุดนะ เดี๋ยวผมพาไปดู loading screen ด้วยว่ามีตัวอะไรบ้าง ตัวแจ่มๆมาเยอะมาก แล้ววันนี้ผมเตรียมแพ็คก็เปิดเยอะจริงๆ หวังว่าจะได้สักหนึ่งคนนะ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนี่ซีโก้ซาเนติแอชลีโค เดบอยบอมาติ มุสเซล่า คีเอซาคอเรีย ได้หมด ใครก็ได้และแต่ EA จะกรุณานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมพาไปดู SBC ก่อน ว่าวันนี้มีอะไรมา ถือว่าเป็นสำคัญเหมือนกันนะ เราน่าจะตัดสินใจได้ว่าเราอยากจะทำใครมาเสริมทีมหรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นจูดเบลลิงแฮมแต่ 88 น่าโดนจัด ผมเกือบมีวินาทีหนึ่งที่ผมเกือบตัดสินใจว่าหรือผมจะเปลี่ยนทีมมาเล่นลาลิก้าดี แต่ว่าผมได้ถอดสมอเรื่องนั้นไปแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนใจแล้วว่าเดี๋ยวผมรออีกสักหน่อยดีกว่านะครับ แต่อีกใบหนึ่งที่น่าทำมากๆเช่นเดียวกันก็คือเนมันยาวิดิชนะครับ ผมอยากทำมากเลยว่ะวีดิกอะไม่แน่ผมอาจจะทำวีดิกก็ได้วันนี้เดี๋ยวยังไงก็ช่วยอวยพรให้ผมเปิดได้การ์ด fodder เยอะหน่อยนะ เดี๋ยววันนี้เราไล่เปิดการ์ดกัน ผมมีของรางวัล Division ด้วยแล้วผมก็ได้ไปปั่น quest มาเยอะเลยนะครับ การ objective สัปดาห์นี้ก็จะเป็นจารอดโบเว่นนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเราก็น่าจะผ่านแล้วมันก็มี XP ด้วยนะครับ แต่ว่าผมได้ไปปั่น quest มาแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเต็มทีม Pursuit ที่มาของซีซั่นใหม่นะครับ แล้วก็ผมมาเล่นตอนนี้มันก็เป็นซีซั่นใหม่แล้วด้วยเนาะนะครับ เป็นซีซั่น2 Act 1 Triangle ในนี้ก็มีตัวแจกแล้วก็แพ็คอีกเต็มเลย หลังจากนี้เราก็มีหน้าที่ในการ grinding level ต่อไป เพื่อจะเอาแพ็คให้ได้มากที่สุดนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมพาไปรับ quest ที่ผมได้ปั๊มมาในวันนี้ก่อน เต็มทีม Pursuit นี่ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดทีมอย่างละ 5 ตัวนะ มีลีกพรีเมียร์ลีกลีกแชมเปี้ยนชิพแล้วก็พรีเมียร์ลีกหญิงนะครับ นี่ให้ดูการ์ดจารอดโบเวนด้วย เท่ซะด้วย <laughs> จริงๆเราก็ใช้ได้แหละ แต่ก็ไม่น่าจะเบียดซาร่าผมลงได้นะ ก็คงใช้ซาร่าต่อนั่นแหละ แต่ที่สำคัญที่ผมได้ไปปั๊มมาเนี่ย เพื่อนๆคนไหนเนี่ย เข้ามาเล่นนะอย่าลืมไปทำกันนะ มันคือ Centurion Century of Goal ตรงนี้นะครับทำประตูในโหมดไหนก็ได้นะครับเอาให้ครบ 100 ลูกในนี้มันแจกแพ็คเยอะมาก ผมไม่ปั่นใน Squad Battle มาแล้ว เพื่อนๆก็ไปเล่น Squad Battle ระดับ Semi Pro หรือ Beginner ก็ได้ดูแพ็คดิโคตรเยอะ <laughs> มาดิ let's go นอกเสียจากการทำประตูอย่างเดียวเนี่ย มันมี Centurion of Match มาด้วยนะครับ ในการเล่นให้จบนะครับ 100 เกม คือทำประตูให้ได้เกมมาลูก 100 เกมใน Squad Battle Rank FUT Champ นั่นแหละ ในนี้ก็มีโคตรจะเยอะอยู่อีก100กว่าวันเนี่ย ซึ่งเพื่อนๆ คนไหนเล่นกันเนี่ย ใครขยันขยันหน่อยเล่นสักวันละ 20 เกม 5 วันก็ได้ละ <laughs> เยอะมากนะครับโหมดไหนก็ได้นะเพื่อนๆ แล้วก็นี่เลเวลผมมาแตะเวล 3 ก็ได้ 81 คูณ 3 อีก 1 อันด้วยนะครับ แพ็คเยอะพอไหม ยังไม่พอเยอะมากกว่านั้นได้อีกนะครับ เพราะว่าผมมีของรางวัล Division Rival นะครับ ที่เก็บมาตั้งแต่วันพฤหัสเพื่อวันนี้โดยเฉพาะเลยนะ ผมก็จะเลือก option 2 เหมือนเดิมนะครับ ใน Division 4 ผมก็ได้ Rare Mega Pack มา 2 Prime Gold 2 นะครับ แล้วมันก็รีซีซั่นใหม่แล้วด้วย ผมน่าถูก nerf Division ลงนะ ไม่รู้ผมจะหล่นไปอยู่ที่ Division ไหน <laughs> ของรางวัลซีซั่นแม่งให้ป้ายทีโฟมาจริงๆด้วย โคตรแย่เลย <laughs> ผมกลายเป็นดิวิชั่น6นะครับเพื่อนๆ โอเค ไหนดูซองแพ็กกันหน่อยผมมีเท่าไหร่ มีอยู่ 18 ซองนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ช่วยอวยพรให้ผมด้วยนะ EP 19ผมไม่ทำ 84คูณ2เตรียมเผื่อไว้แล้วก็มี mega pack อันหนึ่งมั้ง ได้มาจาก SBC นะครับเดี๋ยวไล่เปิดกันไปเลย มา อันแรก Jumbo Premium Gold นะครับ อันนี้คืออันที่ 2 นะ ได้มาเป็น Mega Pack นะครับอันนี้ ฮอลแลนด์กองหลังลิเวอร์พูล please ไม่เคยได้เลยลิเวอร์พูลเป็นมาไทเดลิกส์นะครับ ก็เอาไว้ก่อนเนาะเพื่อนๆ ไม่ได้มายืนรอนะ 86 Premium Mix Player Pack ฝรั่งเศสกองหลังไลฟ์ซิกนะครับ 80คูณ5มา Centurion Centurion เชลซี เทียโกซินวานะครับ Prime Gold Player Pack โปรตุเกสปีกขวา เป็นฟิก้า จบ Prime Gold อีกอันหนึ่ง อ๋อไอเกลือจังเลย <laughs> เกลือจังเลย และ Mega Pack มา อิตาลี CDM อาร์เซนอลไม่ใช่ซะด้วยโตนาลี ดีใจดีไหมเนี่ย โอเค เอามาก่อน ซานโดโตนาลีไม่ได้มายืนรอนะครับ มาตัวเดียว ขอเลขสูงๆหน่อยจะเอาไปทำการ์ด SBC ST ฮอฟเฟนไฮม์ไม่81คูณ2รูเบนดิอัสเย้ ได้อยู่ได้อยู่ rate มันสูงเราไปใช้ย่อยได้นะครับ เอามาก่อนรูเบนดิอาสบวกมาริโอหลุยส์นะครับถือว่าโอเค ถือว่าโอเค81คูณ3 Attacker เซบาสเตียนอันแลนะครับ เอาตัวใช้งานมาหน่อย ใช่ ตัวใช้งานน่ะ ไม่มีตัวใช้งานเลย82คูณ2ผมเล่นมาเยอะมากเลยนะเว้ยกว่าจะได้ซองพวกนี้มา ขอตัวดีๆหน่อยเพื่อน ลาป๊อกนะครับ ตัวนี้ระดับ85 ก็ถือว่าได้อยู่เอามาก่อนนะครับ84คูณ1เยอรมัน CM บาร์เซโลนา อีคายกุนโดกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ยังเดินออกมารัวๆ เพราะว่าแพ็คอันนี้มันเป็นแพ็คจำกัดเรตติ้งหมดเลยเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ก็จะแบบ84ไปขึ้น 83 ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าได้ไม่ดีก็คือแบบได้พอดี rate สมมติ 83 แล้วออก 83 อันนี้คือแย่สุดนะครับ ก็ได้ลุ้นอยู่นะ เหลือ 5 ซองเอง มาแล้ว 83ได้85โอเคเอามาก่อน85กับ84นะครับแบบ3คูณ2เฮ้ยมันไม่ออกอะไรเลยเพื่อนๆ <laughs> ดีสุดคือโรเบนดิอาร์เองเหรอเนี่ยไม่84 83คูณ2ไม่ทำงานเลยวะแม่งเหลืออีก3อันนะครับ83คูณ3 Centurion ไม่ได้ ได้มาเป็น85อีกแล้วนะครับเป็นทางด้านคานาโลกูนะครับอันนี้84คูณ2นะครับผมทำติดมาจาก quest SBC วันก่อนนะ84คูณ2ก็ต้องได้เป็น84ใช่ ใช่เพื่อนใช่ สามซะด้วย ขอบคุณจากใจเลยเพื่อนปิดสวยๆหน่อยอันสุดท้ายนะครับไป โปรตุเกสแบ็กซ้าย บาร์เซโลนา double นะ please please double คันเซโล ยืนรอหรือเปล่าไม่เพิ่งสไลด์ขาออกมาแบบนี้ตัวเดียวนะครับ86บวกกับ84นะครับเพื่อน18ซองนะครับดีสุดคือรูเบนดีอาร์สนะทุกคนโอเคเพื่อนๆผมตัดสินใจแล้วนะหลังจากเปิดแพ็คไปอ่ะผมจะตัดสินใจว่าจะทำทางด้านเนมันยาวีดิกมาเล่นเลยแล้วกันราคามันก็ไม่ค่อยแพงมากอ่ะแล้วเราก็ยังไม่มีกองหลังตึงๆพอดีเพราะว่าตอนนี้ผมใช้เป็นลูอิสดังคู่ซาลิบาใช่ปะเราก็อาจจะเอาซาลิบาออกหรือไม่ก็เอาดังออกสักคนหนึ่งอ่ะแล้วก็ใส่วีดิกเข้าไปแทนซึ่งมันได้แน่ๆอยู่แล้วเนาะสำหรับทีมเราเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างสถานการณ์ให้ดูนะว่าเป็นยังไงสมมุติว่าเราเอาดังออกใช่ปะที่เราทำกันใน EP ก่อนเดี๋ยวเราเอาดังไปย่อยด้วยเลยก็ได้ถ้างั้นนะใช่แล้วเราก็เอาวีดิกมาเล่นแทนนะครับแล้วการมันสวยด้วยไงประเด็นอะสวยๆไหม chem เต็มเหมือนเดิมบ้าเต็มเหมือนเดิมแถม boost chem ให้เยอะด้วย perfect เนาะนี้ละกันนะครับเอาไปทำกันเลยผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าการ์ดผมมันจะพอจนทำเสร็จเลยไหมแต่ว่าเดี๋ยวมาลองดูกันเดี๋ยวมาลุ้นกันได้แล้วนะครับเพื่อนๆ squad แรกของวีดิกที่เป็น squad แบบจริงๆนะอันนี้87 rate squad ซึ่งเป็น squad ที่สูงที่สุดเลยนะผมได้ส่งนักเตะไปโคตรจะเยอะนะครับผมยอมเสียมัธยุทธคุนย่าแล้วก็ทางด้านลุยส์ดังไปด้วยนะครับมันจะเป็นจริงๆนะผมเสียเงินซื้อโรดี้มาตัวหนึ่ง 40,000 นะสำหรับ squad นี้นะครับเพื่อนๆส่งไปเลยเราจะคิดถึงนายมัธยุทธคุณย่าขอบคุณมากที่มาช่วยแบกในช่วงใดเวลาหนึ่งนะ <sighs> ลุยส์ดังช่วงเวลาในการใช้นายที่มันช่างสั้นจริงๆ <laughs> เพิ่งจะได้ไปแค่ EP 2 EP เองไปซะแล้วนะครับได้แล้วครับเพื่อนๆอีก squad หนึ่งนะอันนี้84เลย squad นะครับเพื่อนๆส่งไปเลยเหมือนจะไม่พอแล้วอ่ะเหมือนก็การ์ดผมจะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเหลืออีกตั้งหลาย squad ไม่น่าเสร็จตอนนี้มีให้เลือก2ทางระหว่างขายลาเฟลเลอากับเตโอเฮอร์นันเดสแล้วมาปิดวีดิกเลยหรือว่าไปเล่นก่อนแล้วค่อยมาหาการ์ดใส่อีกทีนึงมีให้เลือกแค่2ทางนะครับเหลืออีกตั้ง3 squad เพื่อนๆ8 6 2อันแล้วก็8 5อันหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาทำต่อแล้วกันนะครับโอเคเพื่อนๆเรายังทำไม่เสร็จเนาะสำหรับเนมันยาวีดิกเดี๋ยวผมเอาตัว loan ไปลองเล่นในดิวิชั่นสักหน่อยละกันจริงๆที่แรกตั้งใจว่าจะคัด FUT วันนี้แต่ผมลืมไปว่าผมคัดไปแล้วตั้งแต่ EP ที่แล้วงั้นขอเล่นดิวิชั่น warm สักหน่อยละกันแล้วถ้าเกิดยังแบบอยากเล่นอยู่เดี๋ยวไปเล่น FUT Champ Final สักหน่อยก็ได้สำหรับ EP นี้นะแล้ว EP หน้าค่อยว่ากันเพราะว่าเล่นเราจะได้เก็บเลเวลตามล่าหาการ์ดไปเปิดวีดิกต่อด้วยนะครับอันนี้คือทีมที่ผมเจอนะครับมีรัตฟอกอีโก้อัสปาร์ต แค่ไป ไม่โดนนำแล้วครับ yes กัปตัน ดีเสมอที่14นะครับต้องรอให้โดนนำก่อนใช่ไหมถึงจะเล่นดีๆได้เหมือนในทีมผมตอนนี้ก็คือใช้นากาตะเล่นอยู่ วู้โอเดกาเอาให้อีกแล้วนะครับ 2-1 เรียกความมั่นใจก่อนเผื่อเราจะได้ไปเล่น FUT Champ กัน คิดอยู่นะว่าจะเล่นดีหรือเปล่ายังไม่อยากหัวร้อนตอนนี้อยากได้วีดิกก่อนนะ อุ้ย อุ้ยโดนแล้วอุ้ยเอ้าไปเสียเขาเฉยวีดิกทำอะไรนะวีดิก วีดิกทำอะไร โทษเฉย <laughs> ใบอะไรโดนใบแดงปะนั่นน่ะ เราตีเสมอแล้ว ไปแล้ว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  โอ้โห อรุณสวัสดิ์ เย้
They're making considerable progress.
โอ้โห Let's go ซอนฮึงมิน my guy พี่เนชช็อตลูกนี้สวยมาก
And they've created some really
มา อรุณสวัสดิ์ <laughs> 5-2เกมแรกปะโอเคครับเพื่อนๆผมว่าเดี๋ยวผมไปเล่น FUT Champ Final เลยดีกว่าเดี๋ยว EP นี้ว่าจะเล่นสัก 2-3 ตาแล้วกันแล้วเดี๋ยว EP หน้าค่อยมาซัดที่เหลือเนาะเพราะว่าวันนี้คือวันศุกร์เหลือเวลาอีกเยอะนะครับ และนี่คือทีมที่ผมเจอนะโอ้โห What is that Vinicius Junior
In the centre of midfield.
โอ้โหลูกนี้ มันเข้าไปได้ไงวะนั่นน่ะ แปลแบบเลียดๆเลยนะ Yes ตีเสมอ <laughs> มาดิ เรียกความมั่นใจหน่อยโอ้โหแม่งโหดมากเลยทุกคนไอเนี่ย ไอนี่แม่งโคตรตึงเลยสู้เขาสู้เขา น่ากลัวจัดเลยมินิมันพร้อมสับ skill แล้ว
To reposition
มันจี้มันจี้ <laughs> มันดึง น่ากลัวมากนะ สติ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  โอเค เราไม่เข้าพวดเรารอ Let's go นำแล้วครับ Yes
Was on the top.
<laughs> ตึงมากตาแรกอะไรวะเนี่ย
Work it.
เย้ พอแล้วครับ ผมจะชนะทีมที่มีวีนี้จริงๆเหรอเนี่ย พอที่คือพอดออกหรือเปล่าหรือพอดเปลี่ยนตัวไปต่อครับเพื่อนๆชนะให้ได้นะ <laughs>
Andrea Pirlo.
โดนไล่มาลูกหนึ่งแล้วทุกคนยังไม่จบว่ะนาทีที่65ยังไม่ชัวร์นะขนาดขึ้น 3-1 ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะอย่าไปโดนอีกลูกนึงนะเขาไล่กลับมานะเห็นไหมอ่ะ มาอีกแล้วนะนาวาเรสอ่ะ โดนส่งเข้ากลางโอ้ยไม่โอ้ my god มึงเซฟบอลให้เขา3-3-3อีกขอบคุณมากจริงๆเลยนิกป๊อปทำไมมึงไม่ปัดให้มันออกไปเลยวะเพื่อน ปัดไปให้เขาซ้ำอีกแม่งแพ้ไปเลยไหมล่ะ มึงจะบอกกูว่าโดนลูกนี้อีกดิ เชี่ยรับไว้นิกป๊อปมึงทำอะไรของมึงน่ะ อ๋อแซง 3-3 ได้ไงวันเนี้ย
Can really get at the opposition here.
โอ้ my god มันเสียบอะไรของมันวะเข้าพอดีเป๊ะเลยแม่ง เสียบสวยจัด
The fans are shouting.
Let's go มึงมาดิ <laughs> เหลือ9 นาทีอุดมันไว้
What a big moment in the dying embers.
มันเลี้ยงบอลบนน้ำมาตัวเดียวแล้วเนี่ยหยุดมันไว้
Well, it's almost over, but not quite. The fans still with a bit of nail biting to do, Stuart. Well, going forward, they've been excellent.
Yes <laughs> มาดิ 5-3ตอนถึงเมน มันเอาอะตอนมันเอาเพื่อนๆลูกนี้สวยจริงยิงยัดไปเลย มาดิ มิลิเตาก็เกือบโดนมิลิเตาเข้า tackle จังหวะนี้แบบพอดีเป๊ะเอานะเพื่อนๆ สุดยอด win แรกของ EP นี้ผมรู้สึกยังเล่นไม่ค่อยดีเลย เกมนี้ผมตื่นเต้นมากเพราะฝั่งนู้นแม่งทีมตึงแล้วแม่งเล่นเก่งด้วยคือแม่งบุกผมโคตรเยอะ ขอบคุณมากที่ชนะมาได้นะ ไปลุยต่อกันเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมเล่นไป3เกมแล้วเพิ่งชนะมาได้ win เดียวเอง หวังว่าตานี้ชนะได้นะ อันนี้คือทีมที่ผมเจอนะครับไป แพ้แบบงงๆอะ วัดวันเสาร์ โอ้ my god ไม่เข้าจริงดิ
Far from textbook defending.
อะไรวะเนี่ยลูกเมื่อกี้ก็ไม่เข้าเหรอ จริงปะเนี่ย
Well, having been denied by the woodwork, the focus is on keeping the opposition at bay.
เมื่อกี้ก็ไม่เข้าเหรอ มึงหลอกกูปะ ชนเสาอีกแก
Son.
มาดิ เย้1-0กว่าจะยิงเข้าสักทีแม่ง โอ้โหโคตรเหนื่อยเลยทุกคน
So the Lions restart the game, and the onus is on them to find a response now.
ผมท้อมากเลยตอน เนี้ย ผมยิงยังไงก็ไม่เข้า Back to basic ดิเวกอย่าไปทำอะไรที่มัน advance นะกับเพื่อน
And it's through here.
ยิงธรรมดาไปนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็เข้าเองแหละ ขยับโกทำไมมึง2-0 let's go
Succession. Now they have the lead. No wonder this.
Come on
So back underway. The scoreline standing at 2-0. Oh, that's a really good run.
มึงมานี่ดิ มึงมานี่ดิฮะ พอหรือยัง พอไหม โอเค โอเคครับเพื่อนๆ และสำหรับกัปตัน Odegaard RTG P19 ในช่วงเทศกาล Centurion Team 2 ก็ขอจบลงที่ตรงนี้เลยนะ ผมเล่น FUT Champ ไป 5 เกมแล้วนะ สรุปว่าได้มาแค่ 2 win เท่านั้นเอง ตอนนี้ก็ชนะ 2 แพ้ 3 นะครับ เดี๋ยว EP หน้าจะเป็นการลุย FUT Champ Final แบบจัดเต็มเลยนะ 15 เกมรวดเอาให้จบใน EP หน้า และเดี๋ยวมาดูกันว่าเนมันยาวิดิตของเราจะได้ unlock มาไหมผมว่าผมต้องทนเล่นเป็นเซตนี้ไปก่อนแหละ ชนะ 2 แพ้ 3 ก็ยังพอรับได้อยู่เพื่อนๆ ก็ยังพอที่จะแก้สถานการณ์กลับมาได้ rank 51 win หรือเปล่า หรือในกรณีที่แย่ที่สุดก็สัก 9 win ก็ยังดีนะครับ เพื่อได้ rank 6 นะ แล้วเดี๋ยวพอเราได้ของรางวัลตรงนั้นมา ผมว่าการ unlock เนมันยาวิดิตน่าจะพอเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆ ผมก็ได้ทำ quest ไปเกือบครบทุกอย่างแล้วแหละ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ไปเล่น FUT Champ Final อย่างเดียว ผมขาดอีก 3 squad เนาะสำหรับเนมันยาวิดิตนะ เหลือ 85 อันนึงแล้วก็ 86 2 อันนะ ถ้าจะซื้อทั้งหมดเอาเงินมาทำเนี่ย 3 อันนี้น่าจะประมาณ 270,000 ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ที่แรกอะผมนึกว่าวิดิตตัวนี้มัน 300,000 ปลายๆแต่จริงๆอะมัน 500,000 นะในเว็บ FUTBIN อะมันลง squad ไม่ครบ จริงๆเนมันยาวิดิตตัวนี้ราคา 500,000 เลย ซึ่งถือว่าราคาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ ถ้าเทียบไปเทียบมาตอนแรกนึกว่าจะถูก แต่จริงๆก็ว่าจริงราคาก็สูสีกับเปโลเลย คิดว่าจบ FUT Champ มันน่าจะได้แหละ3 squad นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีใน EP หน้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับ ที่ดูมาถึงตอนนี้นะ สัปดาห์นี้เปิดมา 1 EP ยังไม่ได้เข้าร่วมเลยนะสำหรับเทศกาล Centurion นะ หวังว่าจะได้สักตัวการ์ดแจ่มๆนี่เยอะจริงๆ ของรางวัล FUT Champ มันไม่ได้ว่าแค่เราจะหา fodder มาทำวีดิกนะไอการ์ดที่มัน on pack อ่ะมันก็ตึง เห็นปะอย่างแบบเดบรอยอาชาน่าเซบิโอซิโก้อย่างเงี้ยเออไม่รู้จะได้สักตัวหรือเปล่า คือถ้าได้มาขายได้สักตัวหนึ่งมันพลิกทีมเลยนะเว้ย ผมอยากเปิดได้ตัวแบบแพงๆสักตัวหนึ่งสักทีอ่ะเออไอคอนสักตัวอย่างงี้ได้ไหมเออแอชลีโคก็ไม่ติดนะ ถ้าจะมาเกเลเล่อะไรอย่างเงี้ยได้นะ <laughs> นะครับยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับเพื่อนๆยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับในช่วงเทศกาลนี้นะให้ได้ตัวดีตัวแจ่มๆตัวที่อยากได้กันเลยนะครับแล้วเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีครับ